วิธีทำต้มแซ่บกระดูกอ่อนให้เปื่อยนุ่มเคี้ยวง่ายได้น้ำซุปใสๆปรุงรสให้แซ่บจิ๊ดจ๊าดถึงใจซดน้ำทีให้ควันออกหูไปเลยครับครับให้เราตักน้ำซุปมาใส่หม้อเล็กนะครับเพื่อที่จะทำต้มแซ่บ ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปใหม่ครับปรุงรสเลยครับน้ำปลาน้ำมะขามเปียกลงไปก่อนน้ำตาลนิดเดียวครับผงปรุงรสนิดนึงหอมแดงกระเทียมมะเขือเทศวันนี้จะใส่เห็ดนางฟ้าด้วยนะครับ เห็ดนี้ใครใช้เป็นเห็ดฟางก็ได้เห็ดชนิดอื่นก็ได้นะครับตามที่เราสะดวกเลยครับกระดูกอ่อนครับ ทีนี้เราก็ต้มไปพอเห็ดสุกนะครับ สูตรนี้นี่เป็นสูตรต้มแซ่บน้ำใสนะครับผมจะไม่ใส่ข้าวคั่วไม่ใส่ พริกป่นนะครับ พอเห็ดเราสุกแบบนี้ครับใช้ได้เลย แกะได้เลยครับ ต้มกระดูกอ่อนใส่ชามแล้วเราก็ใส่ผักชีผักชีฝรั่งนะครับ พริกขี้หนูครับตำหยาบๆ เพิ่มความจี๊ดด้วยมะนาวครับ ต้มแซ่บกระดูกอ่อนวันนี้ใส่เห็ดนางฟ้าด้วยเดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันดูครับ